สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Ni no Kuni กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกมก็เปิดได้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ หลายๆคนก็น่าจะเข้าสู่ช่วงของการปั้นอาวุธและอิมาเจนสำหรับแต่ละธาตุนะครับ วันนี้ผมมีธาตุหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือธาตุความมืดนะครับ มันน่าสนใจอย่างไร ต้องบอกว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในส่วนของ Emergent นะครับ ไว้มาดูกันเลยว่า Emergent ตัวไหนที่ผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับธาตุความมืดนะ ในส่วนของ Emergent ที่น่าสนใจธาตุความมืดจะมาเป็นแบบคู่หูนะครับ ก็คือเป็นการทำ damage แบบเป็น combo นั่นเองนะครับ ตัวแรกที่จะพูดถึงคือไดโนเซรอสนะครับ ตัวของไดโนเซรอสในร่วมเดินทางนั้นจะมี skill passive คือเพิ่มปริมาณ damage ธาตุมืด ที่ยังไม่ปลุกพลังอยู่ที่ 1%นะ และ skill อินไฟจะสร้าง damage 221%ของพลังโจมตีและมอบผลน็อกดาวน์เป็นเวลา 1.5 วินาที มีโอกาส 100%มอบผลกัดกร่อนนะครับ และผลกัดกร่อนจะสร้าง damage 100%ของพลังโจมตีเป็นเวลา 8 วินาที อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแวมแบทนะครับ จะเป็น Emergent ประเภท 3 ดาวนะ ในส่วนของ skill ที่ยังไม่ปลุกพลังจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุมืดที่ 1%นะ ส่วนของอันตราโซนิกตัวนี้จะสร้าง damage อยู่ที่ 257% ของพลังโจมตี มีโอกาส 30%มอบผลกัดกร่อน ผลกัดกร่อนจะสร้าง damage 100%ของพลังโจมตีเป็นเวลา 8 วินาที skill นี้จะมี cooldown อยู่ที่ 20 วินาทีนะ Emergent 2 ตัวนี้จะสามารถเล่นคู่กับเครื่องประดับของบอสตัวใหม่นะ ของสเตเลีย ซึ่งจะเป็นแหวนตัวนี้เป็นแหวน 4 ดาว Creeping Dark จะเพิ่มปริมาณ damage 5%แก่เป้าหมายที่มีผลกัดกร่อนนะก็คือ เมื่อ Emergent ของเราทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดกัดกร่อนแล้วเราก็จะยิงแรงขึ้นนั่นเอง ในร่วมเดินทางทำไมผมถึงแนะนำแวมแบทนะไม่แนะนำตัวของป๊อกพัง เพราะว่า ตัวของป๊อกพังจะมีเพิ่มปริมาณ damage ธาตุมืดเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ในตัวของป๊อกพังถ้าเราไม่ได้เติมเยอะหรือดวงดีจริงๆ เราจะหามาปลุกพลังได้ยากมาก ซึ่งตัวของแวมแบทจะปลุกพลังได้ง่ายกว่านั่นเองนะ คราวนี้มาดูกันในส่วนของลานประลอง Emergent นะ ของแวมแบทจะมี skill ชื่อว่า Sonic Wave นะ จะปล่อยอันตราโซนิกเจาะทะลุศัตรูต่อเนื่อง 2 ครั้ง สร้าง damage 107% ของพลังโจมตีต่อฮิตแก่ศัตรูที่อยู่ในขอบเขต และมอบผลกัดกร่อนเป็นเวลา 8 วินาทีนั่นเอง จากคำอธิบาย skill นี้จะเห็นว่าจะปล่อย พลังโจมตีออกไป 2 ครั้งนะ ที่ยังไม่ปลุกพลังก็คือ จะสามารถสร้าง damage 214% นั่นเองถ้า ตัวเดิมโดนเข้าไปทั้ง 2 ครั้งนะ ตัวของ skill เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่ามันจะ 2 ครั้งจริงๆหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูที่ซุยริวนะ เดี๋ยวจะหยุดให้ดูที่ซุยริวตัวนี้ เนี่ยเขาจะปล่อยตัวแวมแบทเนี่ยอาวุธคล้ายๆกับรูปค้างคาวออกมาทั้งหมด 2 อัน ซุยริวนะสังเกตดีๆ จะโดน damage กี่ครั้งครั้งแรกไปแล้ว 198 และครั้งที่ 2 อีก 196 แสดงว่า ตัว skill Sonic Wave ของแวมแบทเนี่ย จะโจมตี 2 ครั้งต่อการปล่อย skill 1 ครั้งนั่นเองนะ ในข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Emergent ระดับ 3 ดาวนะ ดูที่ยังไม่ปลุกพลัง Sonic Wave จะมี cooldown ที่ต่ำมากอยู่ที่ 15 วินาทีเท่านั้นเองนะ และตัวของ Emergent เมื่อปลุกพลังในระดับสูงๆ จะลด cooldown ของ skill ที่ใช้ใน run ประลอง Emergent ด้วย ซึ่ง จะทำให้ปล่อย skill ออกมาได้บ่อยขึ้นนั่นเอง นอกจาก damage ที่แรงขึ้นนะ คราวนี้ มาดูการเล่นคู่กับตัวของไดโนเซรอสนะ สัตว์ป่าคำรามจะสร้าง damage 425% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูในขอบเขต มอบผลกระทบกระเทือนเป็นเวลา 2 วินาที และเพิ่มปริมาณ damage แก่ศัตรูที่อยู่ในสถานะกัดกร่อนอีก 25% นั่นคือเมื่อแวมแบทปล่อย skill Sonic Wave ไปแล้วเกิดสถานะกัดกร่อน พอไดโนเซรอสใช้ skill ตามก็จะใช้ skill ได้แรงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเล่นคู่กันได้จริงๆหรือเปล่าในการต่อสู้จริงนะ ผมก็ได้ทดลอง กับ ในของ Emergent ผจญภัยนะ มาดูกันแวมแบทใช้ skill ไปแล้วนี่นะ จะเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามมีติดสถานะคล้ายๆดอกไม้สีม่วง นั่นคือติดสถานะกัดกร่อนแล้วนะ แล้วจากนั้นตัวไดโนเซรอสใช้ตาม นี่จะเห็นว่าสถานะกัดกร่อนยังมีอยู่ แสดงว่าสามารถเล่นคู่กันได้ใน skill ชุดแรกที่เกิดขึ้นนะ การเล่น combo ของคู่นี้จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ข้อดีคือการใช้ skill ที่ช้าของไดโนเซรอส จะทำให้เรามั่นใจว่าตัวของ skill จะไม่ถูกขัด แต่ข้อเสียคือ ตัวไดโนเซอรัสเนี่ยจะต้องมีความอึดในระดับหนึ่งคือเราต้องปั้นให้เก่งในระดับหนึ่งนั่นเองเพื่อที่จะทน damage ของฝ่ายตรงข้ามที่เขาใช้ skill ใส่เราจนหมดแล้ว ถ้าทนไม่ไหว ตัวของไดโนเซอรัสก็อาจจะตายไปก่อน เราก็อาจจะมีตัวของ Imagine สักหนึ่งตัวเอามาคอย heal ทำให้ไดโนเซอรัสไม่ตายนั่นเอง คิดว่าหลายๆคนถ้าทำการปั้นโทโคโทโคมา ก็อาจจะทำให้ combo นี้สามารถใช้งานในลานประลอง Imagine ได้จริงนะทุกคนนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ combo คู่นี้คิดว่าน่าสนใจหรือเปล่าผมดูแล้วว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะปั้นสายความมืดไปเล่นในลานประลอง Imagine หรือใช้ในร่วมผจญภัยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ